สิงหาขาใหญ่รวมตัว BRICS เผยยอด 41 ชาติ ใช้สกุลเงินใหม่ ทุบเปโตรดอลลาร์ไร้คนใช้เขย่าสหรัฐล่ม และประเทศแตกแยก จากที่เพจแอนเฮประเมินสถานการณ์สงครามเศรษฐกิจโดยเฉพาะด้านการเปลี่ยนแปลงสกุลเงินหลักของโลกไว้ว่า สิงหาหฤหันที่โจฮันเนสเบิร์กทั้งนี้โดยผู้เขียนเชื่อว่าประธานาธิบดีปูตินจะเปิดตัวสกุลเงินเดียวของกลุ่มประเทศ BRICS ซึ่งไม่ใช่หยวน หรือสกุลเงินหลักของทุกชาติในสมาชิก หากแต่จะกลับไปสู่มาตรฐานพื้นฐานคือทองคำและโลหะมีค่าอื่นๆ ต่อมาวันที่ 8 กรกฎาคม 2566 มีความเคลื่อนไหวเกี่ยวกับกลุ่มเศรษฐกิจใหม่และเงินสกุลเดิมจากดร.ประถมพงษ์โพประสิทธินันท์นักวิชาการทางบุรพคดีศึกษามหาวิทยาลัยมหิดลที่โพสต์ข้อความลง Blockdit ว่าสกุลเงินใหม่ของ BRICS จะเกิดขึ้นในเดือนสิงหาคมนี้กลุ่ม BRICS จะประกาศสกุลเงินที่มีทองคำหนุนหลังอย่างเป็นทางการขณะนี้มีชาติต่างๆจะร่วมใช้ไม่น้อยกว่า 41 ชาติแล้วก่อนสิ้นปีนี้ไปชาติใหญ่ๆก็คงจะรวมตัวกันที่ BRICS หมดกลุ่มชาตินักล่าอาณานิคมเก่าอย่าง G7 ที่ปล้นชาติเล็กๆน้อยๆไม่ได้ง่ายๆแล้วก็คงจะต้องอับเฉาโรยราลงโดยลำดับเพราะข้อแรกไม่มีวัตถุดิบที่จะป้อนโรงงานของตนมากเหมือนก่อนข้อ 2 สกุลเงินเปโตรดอลลาร์จำนวนมากจะไหลกลับอเมริกาเนื่องจากไม่มีคนใช้ซึ่งจะทำให้เกิดเงินเฟ้อหนักขึ้นตามมาเดาว่าก่อนสิ้นปีหน้าเปโตรดอลลาร์น่าจะไปสู่สุคติประเทศอเมริกาน่าจะแตกแยกตามมาล่าสุดวันนี้ 9 กรกฎาคม 2566 ดร.ประถมพงษ์ได้มีการออกมาโพสต์ข้อความถึงกรณีเงินเปโตรดอลลาร์อีกครั้งว่าเมื่อไหร่เปโตรดอลลาร์จะตายสื่อตะวันตกหลายคนมองว่าปีนี้เปโตรดอลลาร์จะตายเพราะเมื่อเดือนสิงหาคมนี้มาถึงหลายๆประเทศจะเข้าเป็นสมาชิก BRICS การใช้เงินดอลลาร์เป็นเงินสำรองและทำมาค้าขายกันจะลดลงมากทำให้เงินดอลลาร์ไหลกลับอเมริกาจนก่อให้เกิดภาวะเงินเฟ้อรุนแรงในที่สุดแต่ผมคิดว่าในฐานะที่เป็นมหาอำนาจมาช้านานอเมริกาจะหาทางยื้อสุดแรงเกิดและหาทางบีบให้ประเทศบริวารคงดอลลาร์เอาไว้ให้มากที่สุดถ้าจะต้องตายจริงๆน่าจะเป็นปีหน้าไปแล้วอย่างไรก็ตามสิ่งที่ประเมินไม่ได้ก็คืออำนาจของรัฐบาลอเมริกาที่ยังมีอยู่ในขณะนี้ไม่รู้ว่ายังสามารถบีบนานาชาติได้มากน้อยขนาดไหนและหลายๆชาติเช่นประเทศไทยจะยอมเป็นทาสอเมริกาอยู่ต่อไปหรือจะหาทางฮึดสู้ให้มีเอกราชทางการเงินถ้าอเมริกายังมีอำนาจและยังมีประเทศต่างๆยอมให้อเมริกาบีบได้มากอยู่เปโตรดอลลาร์ก็อาจจะยื้อเวลาตายออกไปอีกหลายปี